ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะเดี๋ยวกวางขึ้นวันที่ไว้ให้ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มในเรื่องของการงานการเงินนะคะ ความรักค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องของพลังงานที่จะเกิดกับคุณนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนค่ะ อันนี้เป็นไพ่ Oracle ของไทยนะคะ เขาเขียนว่าไม่มีสมาธินะคะ ในช่วงนี้ค่ะ การทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะ หลุดโฟกัสไปคิดในเรื่องอื่นๆนะคะ อาจจะไปคิดในเรื่องของความรัก คิดเรื่องครอบครัว อาจจะมีภาระขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เลยต้องไปโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่านะคะ แต่นะคะ ไม่อยากให้ประมาทกับชีวิตนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าอ่อนเพลียนะคะ ถ้ารู้สึกว่าอ่อนเพลียแล้ว คุณจะต้องเตรียมตัวเนอะอาจจะแบบไปงีบก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาขับรถแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือว่าการใช้ชีวิตนะคะ คุณจะต้องมีสติให้ดีค่ะ ต้องมีสติสัมปชัญญะนะคะ ในการที่รับรู้เรื่องราวต่างๆเนอะ แล้วก็ react ไปแบบให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยค่ะ แล้วก็นะคะ คุณอาจจะมีงานเข้ามาค่ะ หลายๆงานเนอะ พอเข้ามาหลายๆงานอะเลยโฟกัสไม่ถูกก็ได้ค่ะมีงานเยอะอีกก็ดีจริงๆนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันล้าแล้วมันเหนื่อย มันก็ทำให้โฟกัสไม่ได้ค่ะ มันไม่สามารถโฟกัสใน2งานได้ในครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องของ บางทีนะ เรื่องของการเงินนะคะ อาจจะหลุดโฟกัสไปแล้วลืมเก็บเงินอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ลืมเก็บเอาเงินไปวางไว้ที่ไหนที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วลืมก็ได้ เอาวางใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงทำงานนะคะ แล้วเอาเสื้อผ้าไปซัก เสร็จแล้วนะ ก็ต้องหรือว่าแม้แต่ คุณอาจจะทำใบ PO หรืออาจจะแบบว่า เอกสารต่างๆอะไรแบบนี้ค่ะ คุณอาจจะลืมเอกสารก็ได้นะคะ ดังนั้นต้อง เตือนสติตัวเองนะคะ แบบ นะ ตื่นตื่นตื่นนะคะ ให้มาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินนะคะ หรือไม่นะคะ ตอนนี้นะ ถ้าเรื่องของความรักนะ คุณอาจจะหลุดโฟกัสในเรื่องคนรักก็ได้ค่ะ คุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของงานมากๆเลยนะคะ บ้างานสุดๆนะ หรืออาจจะเป็นช่วงสร้างตัวนะคะ คุณก็เลยไม่ได้โฟกัสกับแฟนกับภรรยานะคะ กับสามีหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทำให้เขาอาจจะงอนก็ได้นะคะ แล้วแบบทำไม ไม่เห็นครอบครัวสำคัญหรอ หรืออะไรแบบนี้ อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นนะคะ คำแนะนำเนอะ ถ้าเกิดตอนนี้นะ กวางแนะนำให้ ให้มีสติอะไรค่ะเนาะมีสติตลอดเวลามีสมาธิตลอดเวลานะคะ อย่าประมาทนะยังไงก็อย่าประมาทค่ะอ่ะมาดูเรื่องของการงานค่ะ การงานนะคะมีไพ่8ถ้วยนะคะมีไพ่2เหรียญค่ะมีไพ่3ถ้วยนะคะมีไพ่1ไม้นะคะแล้วก็มีไพ่ justice ค่ะ เหมือนตอนนี้นะคะคุณกำลังชั่งใจอยู่หรือเปล่าเนาะกำลังตัดสินใจอยู่หรือเปล่าว่าเฮ้ยฉันจะแบกรับงานเนี่ยทั้งหมดดีทำคนเดียวดีไหมนะคะอยากจะทำ2งานในเวลาเดียวกันฉันจะโฟกัสได้ไหมคะเพราะว่ามันมีการอ่อนเพลียอ่อนแรงเกิดขึ้นนะคะคุณก็เลยแบบเริ่มมาถามตัวเองแล้วว่าฉันจะรับมืออันนี้ไหวไหมนะรับมืออันนี้ไปด้วยนะคะแล้วก็ดูแลคนรอบกายไปด้วยนะหรือไม่ค่ะคุณอาจจะอยากจะรู้สึกอยากจะตัดสินใจวางงานเก่านะคะแล้วสตาร์ทงานใหม่ค่ะอาจจะเป็นพวกสตาร์ทอัพอะไรแบบนี้นะคะ มาลองงานใหม่ดูค่ะก็เลยตอนเนี้ยมันเลยจับจุด concentrate ไม่ได้ค่ะแม้แต่การเลือกเองนะคุณยังรู้สึกว่ายังเลือกไม่ได้เลยนะมันยังติดขัดอยู่เลยค่ะยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีจะทำอะไรดียังงงๆนะคะอ่ะเราต้องมานั่งตั้งสตินิดนึงค่ะแล้วก็โฟกัสนะคะว่าเราจะทำอะไรเนอะคุณอาจจะมีงานนะคะอ่ะถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นงานใหม่ๆนะคะคุณอาจจะมีงานเข้ามาก็ได้นะคะอาจจะได้งานใหม่นะ อาจจะส่งใบสมัครไปแล้วแล้วเขาเรียกตัวแล้วได้งานใหม่ก็ได้ค่ะมันเป็นโอกาสที่ดีนะคะถือว่า1ไม้เนี่ยคือโอกาสที่ดีค่ะแล้วก็มี8ถ้วยเนอะ8ถ้วยเนี่ยบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคุณอะที่ลังเลอยู่ตอนนี้นะคะที่ทำให้คุณไม่มีสมาธิเลยคุณอาจจะเพราะว่า ตัดสินใจจะลาออกจากงาน นะคะคุณอาจจะไม่อยากทำแล้วงานนี้ฉันอยากจะไปแล้ว เป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่รู้ทำอะไรทุกอย่างมันอยู่ในหัวพอมันอยู่ในหัวแล้ว มันคุ้นคิดเนี่ยเรื่องเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะขอไพ่คำแนะนำในเรื่องของการงานหน่อยค่ะ ของการงานชาวราศีมีน ได้มา3ใบนะคะได้อัศวินถือเหรียญค่ะแล้วก็ เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็อัศวินถือดาบนะคะโอ้มา ไพ่คำแนะนำนะคะว่าอยากให้คุณค่ะ เนอะอะไรที่มันแบบว่าตอนนี้มันยังไม่ต้องขับเคลื่อนอะหมายถึงว่ายังไม่ต้องผลักดันถ้าเกิดธุรกิจของคุณมี2อย่างนะคะแล้วตอนนี้อันนึงมันอยู่ตัวแล้วก็ปล่อยน่าจะไว้ใจให้คนอื่นนะคะอาจจะเป็นบริวารอาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าแม้กระทั่ง partner นะคะมาคอยดูแลก็ได้ค่ะ แล้วก็ คุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าตรงนั้นมันมีแบบ ความ มีความเสถียรเนาะอะไรประมาณนี้ค่ะ บางทีคุณต้องไว้ใจใครสักนิดนึงเนาะอาจจะคนที่อาจจะเข้ามาใหม่หรืออาจจะคนที่เด็กกว่าคุณอาจจะไว้ใจเขานิดนึงค่ะให้เขาได้เรียนรู้งานนะคะและเขาจะได้ต่อยอดไปได้และสามารถทำประโยชน์ให้กับเราได้นะคะคุณเนี่ยจริงๆแล้วเนาะมันมีงานเยอะเข้ามาแหละมันจะมีงานกองพะเนินให้คุณรู้สึกว่ามันแบบเสียสติไปเลยอ่ะคือมันเยอะมากนะคะอย่าทำอะไรลวกๆนะคะอย่าทำอะไรลวกๆไม่งั้นคุณจะต้องตามมาล้างตามมาเช็ดตลอดนะคะทำอะไรให้มัน เสร็จจบครบเรียบร้อยนะคะในครั้งเดียวก็พอ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการงานกันการเงินดีกว่าค่ะการเงิน นะคะมีไพ่2ถ้วยนะคะมีไพ่9ไม้ค่ะ5เหรียญค่ะแล้วก็7ถ้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะคุณอาจจะแบบ เนี่ยอาจจะลืมวันเกิดแฟนหรือเปล่าก็ได้นะคุณอาจจะมีจินตนาการอะไรไว้นะคะว่าอยากจะซื้อของขวัญให้ใครสักคนนึงหรือให้ แฟนให้เพื่อนให้ใครก็ได้อะไรค่ะแล้วให้แม่พ่อแม่พี่น้องอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าคุณลืม คุณลืมเพราะคุณไม่ได้โฟกัสคุณไม่ได้มีสมาธิกับตรงนี้กว่าจะทำงานเยอะมากจนแบบโอ๊ยลืมไปแล้วก็ได้ค่ะ การเงินนะคะคุณอาจจะเสียไปในเรื่องของพวกนี้ค่ะพอเสร็จแล้วเนอะพอนึกขึ้นได้ก็อาจจะต้องแบบ มาซื้อของพวกนี้นะคะหรือว่าบางทีคุณอาจจะลืมเขา แล้วก็เลยเอาใช้เงินนะคะแก้ปัญหาโดยการที่อาจจะไปซื้อของขวัญมาให้คู่รักของคุณก็ได้ค่ะ มีไพ่เก้าไม้ขึ้นมานะคะ คุณอาจจะต้องรับผิดชอบนะคะ มันมีหนี้สินเนาะคุณอาจจะมีหนี้สินหรือเรื่องการเงินของคุณค่ะในบ้านทั้งหมดเนี่ย คุณเป็นคนดูแลคนเดียวนะคะอาจจะไม่ได้มีใครดูแลนะคะ แล้วคุณเป็นคนดูแลคนเดียวค่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นครอบครัวคุณหรือคู่ของคุณนะคะยังคงคิดอยู่เลยว่า เราหาเงินได้เยอะหรืออะไรแบบนี้ค่ะเขาอะอยากจะปรารถนาอยากจะได้ของขวัญอยากได้นู่นอยากได้นี่ก็ได้ค่ะหรือ เขาอาจจะยกหนี้ให้เราก็ได้นะคะเขาอาจจะมีหนี้สินนะคะเขาอาจจะยกหนี้ให้เราแล้วให้เรารับผิดชอบแบบนั้นก็ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะให้กับ การเงินค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ สี่เหรียญค่ะ ช่วงนี้ต้องประหยัดนะคะ มีไพ่1ถ้วยค่ะ ไพ่4เหรียญค่ะแล้วก็7ไม้ค่ะ ต้องจำและรำลึกไว้เสมอนะคะ ว่าการเงินนะ เงินมันหามายากนะคะ อาจจะ ต้องให้แบบ คุณรู้ไหมว่าคุณต้องเหนื่อยขนาดไหนในการที่จะต้องหาเงินมานะคะ เนี่ยมันมีไพ่7ไม้อยู่ กวางคิดว่ามันต้องเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็มีไพ่4เหรียญดังนั้นมันเหมือนแบบว่า ให้คุณได้แบบ ประหยัดอ่ะ อยากให้ประหยัดเนาะมัธยัสถ์ประหยัดมัธยัสถ์ไม่อยากจะให้ไปแบบว่าเอาเงินไปเสียกับในเรื่องของ ของที่เราอยากได้หรือของฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วจนแบบหรือของที่มันจะต้องผ่อนระยะยาวนะคะ แล้วมันก็กลายเป็นหนี้เป็นสินนะคะ มันเป็นไพ่5เหรียญนะคะ แล้วมันมีไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าเราอาจจะแบบใช้เงินไปกับในเรื่องของ อาจจะให้เป็นของขวัญนะ ให้เป็นของขวัญคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปหรือเปล่า อย่างนั้นก็คือ เก็บเงินไว้ใช้เพื่อตัวเองบ้างนะคะ อยากให้ประหยัดหน่อยค่ะอ่ะ เดี๋ยวไปต่อในเรื่องของความรักนะคะ มาดูกันในเรื่องของความรักค่ะ ชาวราศีมีนนะคะมันมีไพ่คนโสดนะคะ เรามาดูกันค่ะ มีไพ่5ไม้นะคะ มีไพ่9ดาบค่ะ มีเมจิกเชียนนะคะ แล้วก็มี4ดาบค่ะ เหมือนกับว่านะคะ ช่วงนี้คุณเครียดมากๆเลยนะคะคุณอาจจะ เพิ่งพักเบรกกับใครมาสักคนหนึ่ง อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครมาสักคนหนึ่งค่ะ แล้วก็แบบมีปากมีเสียงเลยนะ ทะเลาะกันนะ มีความไม่พอใจกันแบบนี้ค่ะ นะ มันก็เลยต้องแบบแยกกันนะคะ ตอนนี้คุณแบบอาจจะนอนจมกองน้ำตานะคะ น้ำลายฟูมไปหมดแล้วนะคะ น้ำตาน้ำมูกนี่คือรวมกันนะ กวางเข้าใจค่ะ มันเหมือนแบบว่ารู้สึกแบบเหมือนคุณจะเจ็บปวดมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์เก่าๆ บางทีคุณกำลังคิดอยู่ในระหว่างที่คุณกำลังรออยู่พักเบรกอยู่เนี่ย กำลังทำสมาธิอยู่นะคะ ตอนนี้ คุณก็ยังบางทีไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนาะ บางทีคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานมากเกินไปจนลืมคนอื่น ลืมคนข้างตัวค่ะ ลืมคนข้างตัวจนอาจจะต้องถึงกระดับเลิกกันก็ได้แบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะ จะมีคนเข้ามา คนที่แบบว่า เขาจะมาเติมเต็มให้คุณค่ะ เขาจะพยายามปลุก ความเฟรชในตัวคุณนะคะ ให้คุณได้รู้สึกแบบ ยังไงอะมีความสดชื่น มีความสดใสอะไรเงี้ย คุณจะอยู่กับเขาแล้วคุณจะรู้สึกสนุกนะคะ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแหละ ก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะทะเลาะกับใครมา ทะเลาะกับคนนี้ก็ได้นะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุยกันนะคะ หรืออะไร หรือ อาจจะเป็นแฟนกันหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบเลิกกันนะคะ อาจจะด้วยความที่เขาเจ้าชู้ก็ได้ ด้วยความที่เขาแบบ ยังไม่เคยพอในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเธอไม่เคยพอแต่ฉันพอกับเธอดีกว่า คุณก็เลยแบบตรงนี้ก็ได้ค่ะหรือว่าตอนนี้คุณอาจจะป่วยนะคะป่วยแบบ ก็เลยแบบ จมพักเบรกนะคะในการที่แบบใครเข้ามาก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะคุยนะคะแบบเบื่อหน่ายเพราะมันเป็นความรู้สึกเบื่อหน่ายอะค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำเนาะ คำแนะนำ โอ้จริงๆแล้วคุณก็อยากเริ่มต้นใหม่นะคะคุณอยากจะเริ่มต้นใหม่แต่คุณเหมือนแบบว่าขอเวลาพักผ่อนก่อนอะเหมือนคุณอ่อนเพลียอ่อนแรงกับเรื่องความรักครั้งนี้มามากแล้วนะคะคุณอาจจะทะเลาะกันค่อนข้างหนักนะคะแล้วรู้สึกว่าหรือบางทีอาจจะต้องพยายามมากเกินไปในความรักครั้งนี้คุณเลยรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ฉันจะได้พักผ่อนเนอะมันถึงเวลาแล้วที่ฉันไม่ต้องวิ่งตามใครแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณเลยรู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นใหม่จริงๆแล้วคุณก็รอคอยใครเข้ามานะคะเข้ามาในชีวิตให้รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตฉันมีชีวิตชีวา แบบนี้ก็ได้ไพ่เดอะฟูลก็เหมือนกันค่ะอยากจะรู้สึกว่าเป็นอิสระอย่ารู้สึกว่า รู้สึกเหมือนแบบเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่ต้องผูกมัดกับใครไม่ต้องรู้สึกแบบว่า เหมือนมีใครที่เราจะต้องดูแลตลอดเวลาแบบนี้ค่ะ ไพ่แบบได้ ราชินีดาบนะคะก็เหมือนกันค่ะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะเพิ่งตัดจบตรงนี้มาก็ได้นะคะคุณอาจจะต้องการใครสักคนเนอะที่แบบมาสามารถแบบมาเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่ได้แบบแพรวพราวเหมือนคนก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะหรือไม่ก็คุณอาจจะ แพ้กับความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่าเทียมกันอะความสัมพันธ์ที่มันบางทีอะมันมีคนรับอย่างเดียวนะคะแล้วก็มีคนให้อย่างเดียวหรือมีคนที่แบบว่าเราให้ไปแล้วอะเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาได้รับนะคะเขาก็เลยไม่เคยให้เราตอบแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณอาจจะเบื่อความสัมพันธ์นี้คุณก็เลยอยากรู้สึกว่าฉันอยากจะไปค้นหาตัวเอง อารมณ์ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะมีไพ่9ถ้วยค่ะ1เหรียญค่ะไพ่10ดาบค่ะไพ่ ราชินีถือเหรียญนะคะ ตอนนี้นะคะคุณอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเนอะเพราะว่า เจ็บอะ คล้ายกับคนโสดเลยความสัมพันธ์เนี้ยความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันเป็นความสัมพันธ์อาจจะแบบว่า คุณอาจจะไปรู้อะไรมาคุณอาจจะไปรู้อะไรมาที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน hurt มันก็คงเป็นอะไรไม่ได้หรอกนอกจากที่ว่าเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือไม่เขาอาจจะคุยกับใครหลายคนเนอะไพ่เก้าถ้วยนี่อาจจะเป็นอะไรที่คุยหลายคนก็ได้ค่ะเขาเป็นคนที่เจ้าชู้เนอะชอบความรักเนอะ โหยหาความรักอะไรแบบนี้ค่ะคุณก็เลยรู้สึกว่าโหพอไปเจอมันเจอความจริงแล้วอ่ะมันเจ็บอ่ะพอมันเจ็บถึงขนาด10ดาบนี้ดาบแทงมาอย่างนี้นะคะคุณก็เริ่มรู้สึกว่า ฉันมันไม่ใช่ทางฉันอะ มันไม่ใช่ทางฉันมันทำไมฉันต้องมานั่งร้องไห้ฟูมฟายในเรื่องของแบบนี้ด้วยนะคะคุณอะ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่มันหนักแน่นให้มันเหมือนแบบตัวฉันนะ ที่ฉันแบบบางทีฉันเป็นคนที่รักษาภาพพจน์มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะเขากับคุณเนาะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักษาภาพพจน์มากๆนะคะหรือว่ารักษารูปลักษณ์นี่แหละค่ะอยากให้ดูดีตลอดเวลาดังนั้นก็ไม่อยากจะให้ใครมารู้หรอกเนาะว่าตัวเองนั้นเจ็บปวดขนาดไหน ไม่อยากให้ใครรู้แน่นอนมันเสียฟอร์มนะคะแบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ ขอไพ่คำแนะนำค่ะ โต๊ะสั่นบ่อยมากขอโทษด้วยค่ะ เห็นไหมว่าคุณอยากเริ่มต้นใหม่ถ้าคุณคิดจะอยากเริ่มต้นใหม่นะคะคุณเริ่มไปเลยค่ะคุณไม่ต้องแบบ ถ้าเกิดมันความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันทำให้คุณเจ็บหนักหนานะคะถ้าเกิดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic เนอะ ตัดแล้วเริ่มต้นใหม่ดีกว่าค่ะใช้เหตุและผลเนอะ อะไรที่มันไม่ควรอะไรที่มันไม่คู่ควรกับเรามันก็ไม่คู่ควรค่ะ คุณเป็นคนที่แบบ ใครๆเขาก็ว่าเกินเอื้อมนะ กวางคิดว่าแบบนั้นนะคะ เนี่ยคุณไม่ใช่แค่10ดาบอย่างเดียวคุณยัง10ไม้ด้วยบางทีคุณจะต้องแบกรับความรู้สึกนะ อาจจะเป็นแบบถ้าเขาไม่มีสมาธิในเรื่องของการงานใช่ไหมคะเขาอาจจะเอาการงานเอาอะไรแบบนี้ค่ะ เอามาลงที่คุณเนอะเวลาเขาโมโหในเรื่องของงานมันไม่ได้ดั่งใจแบบเนี้ย ใครที่เป็นคนรับคุณอาจจะเป็นคนรับนะคะคุณอาจจะเป็นคนแบกรับความรู้สึกนี้ตลอดเวลาก็ได้ค่ะ มันถึงเวลาแล้วนะคะคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานก็ได้ ไม่ต้องมาโฟกัสในเรื่องนี้ค่ะในเรื่องนี้มันอาจจะทำให้คุณเสียสมาธินะคะมาโฟกัสในเรื่องของงานก็ได้นะ อยากให้โฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าค่ะหรือไม่แน่นะคะจริงๆแล้วมันอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้ อาจจะเป็นคนที่แบบ ในเรื่องของการงานอาจจะเจอในเรื่องของการงานก็ได้นะคะแล้วก็เจอกันแบบนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะคนมีคู่ค่ะกวางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วค่ะ นี่ โทนเขียวดูสบายตานะคะ มีไพ่3เหรียญค่ะ มีไพ่เด็กถือดาบค่ะ มีไพ่ ราชาถือดาบค่ะ แล้วก็ชาริออตค่ะ อ๋อหอ อาจจะมีใครบางคนนะคะ คู่ของบางคนเนอะ อาจจะ อยู่ต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แล้วก็ แยกจากกันมา เพราะว่าสถานการณ์โควิดหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แต่ตอนนี้เนาะมันจะได้กลับมาเจอกันนะคะคุณจะได้กลับมาเจอกันค่ะ ได้กลับมาพูดคุย ได้กลับมาเจรจา มาเจอกัน โอ้โห ดีมากๆเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ คนที่ได้คิงดาบเนาะ เขาจะมีคนเป็นคนที่ลักษณะที่แบบ เป็นคนเที่ยงตรงเนาะ แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่โรแมนติกเลยนะคะ คนคนนี้นะคะ กวางคิดว่าถ้าเกิดเป็นคู่ของคุณเนอะที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าเป็นชาวต่างชาติหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ที่คุณมาคอยส่องเขาทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาค่ะ เขาเป็นคู่ของคุณยังไงก็เป็นคู่คุณค่ะ เดี๋ยวกวางขอให้คำแนะนำนะคะ ไพ่ The Star ค่ะ อาจจะห่างกันมานานแล้วเนอะ รู้สึกเหงา มีไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็ The Star แล้วก็ไพ่10เหรียญนะคะ คุณอาจจะเคยสงสัยเนอะในการที่เขาหายไปเนี่ย เฮ้ย เขาหายไปมีใครหรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าเราเนี่ย เราเป็นมือสาม แล้วเขามีอีกคนหนึ่งอยู่แล้ว คุณอาจจะสงสัยนะ ยังไงก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ควีนถือถ้วยขึ้นมาด้วยเนอะ แล้วก็มีไพ่10เหรียญขึ้นมากวางคิดว่าเขากลัวว่าเขาอาจจะมีใครนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว ยังไงก็เช็คหน่อย ช่วงนี้นะคะ คุณน่ะต้องควบคุมอารมณ์เนอะ ความเหงาของคุณน่ะ มันอาจจะทำให้คุณดราม่าคุยนิดนึง อาจจะมีเซนซิทีฟอาจจะร้องไห้จากแบบ ดูโทรทัศน์แล้วร้องไห้แล้วเสร็จแล้วเอามาใส่คู่ตัวเองไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่ได้นะ เนี่ยจริงๆเนาะ ถ้าเกิดอยากจะให้ครอบครัวมันมั่นคงนะคะ เราก็ต้องแบบ เราก็ต้องดูแลด้วยเนาะ เราก็ต้องดูแลในเรื่องของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างด้วยค่ะ อ่ะ จบแล้วนะคะ ของชาวราศีมีนค่ะ ติดตามกวางได้ในคลิปอื่นๆได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กวางด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ